รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมใหญ่ศิระนะครับในรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับหกโมงเช้าวันอาทิตย์ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับและวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดที่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีการท่องเที่ยวที่โดดเด่น และที่สำคัญนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างที่ต้องบอกว่าแหมเขาทำการประมงได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับแต่จะเป็นกลุ่มไหนติดตามชมกันได้ในรายการครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีการประมงที่ยอดเยี่ยมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองครับมาแต่ว่ากลุ่มประมงนะครับในวันนี้นะครับหรือว่าเกษตรกรในวันนี้จะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรนะครับติดตามชมในรายการของเราได้ครับผมแต่ในช่วงนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวคราวการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับในช่วงแรกของเราก่อนครับรอบรั้วกฟก.
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พึ่งหวานรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จัดโครงการสนับสนุนการพัฒนา ประเมินความเหมาะสมและความเป็นไปได้ ของแผนหรือโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ภาคกลาง โดยมีนายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุล รองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่ง เป็นประธานผู้เข้าร่วมในครั้งนี้ประกอบด้วย คณะกรรมการบริหาร ตัวแทนอนุกรรมการจังหวัด ผู้บริหาร และพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟู สำนักงานใหญ่ และสาขาจังหวัดในเขตภาคกลาง จำนวน แปด จังหวัด วัตถุประสงค์เป็นการดำเนินการสืบเนื่องมาจากสภาพปัญหาในปัจจุบันของกระบวนการพิจารณาแผนหรือโครงการฟื้นฟูขององค์กรเกษตรกรที่เริ่มจากสำนักงานสาขาจังหวัดเป็นผู้นำเสนอต่ออนุกรรมการจังหวัดและภาคีความร่วมมือเพื่อกลั่นกรองในขั้นต้นจากจำนวนแผนหรือโครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนที่มีปริมาณมากและมีความหลากหลายรวมทั้งมีการเสนอขอรับการสนับสนุนเป็นงบกู้ยืมในวงเงินที่สูงและมีความสลับซับซ้อนจึงต้องมีกระบวนการตรวจสอบแผนหรือโครงการเพื่อเป็นพื้นฐานการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลที่จะตอบคำถามทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ ความคาดหวังในครั้งนี้เพื่อให้การพิจารณาอนุมัติแผน หรือโครงการของเลขาธิการ หรือคณะกรรมการบริหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเพิ่มประสิทธิผลในการอนุมัติแผน หรือโครงการให้ดีขึ้น จึงได้จัดให้มีโครงการดังกล่าวขึ้น
และนี่คือการอัปเดตนะครับข่าวคราวการทำงานนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในสัปดาห์หน้าผมก็จะมาอัปเดตข่าวคราวดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับและในช่วงหน้าครับกับการร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรกันครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับเราก็ต้องมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรครับในพื้นที่นะครับวันนี้เราจะได้พูดคุยกับพี่นิธิมาบินตัมมะหงงหรือว่าพี่หยานั่นเองครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดพัทลุงครับสวัสดีครับพี่หยาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมมาเจอพี่หยาแบบนี้นะครับอยากจะให้พี่หยานะครับพูดถึงนะครับการเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ของเราหน่อยครับ
ค่ะ คือในส่วนของพื้นที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งเราก็รู้อยู่ดีแล้วว่ามีศักยภาพทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
มีตั้งแต่พี่น้อง ตั้งแต่โซนเขา โซนนา โซนทะเล ซึ่งอันนี้คือความหลากหลายเป็นโดดเด่นของพี่น้องจังหวัดพัทลุง
ครับ
แล้วก็เป็น
ครบเลยนะฮะ
เป็นศักยภาพที่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือว่าพัฒนาในเรื่องของการ อ่า ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ
อืมครับก็ต้องบอกว่ามีการทำอาชีพเกษตรกรรมหลายแบบเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
ทางน้ำทางบกนะครับมีครบกันเลยทีเดียวนะครับผมและในการเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เราไปช่วยเหลือดูแลเขายังไงบ้างครับ
ใช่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 ค่ะ ค่ะโดย โดยศักยภาพของพื้นที่หรือว่าโดยบริบท เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็จะไปต้องมีการเชื่อมโยงไปถึงบริบทของพื้นที่
ครับ
โดยศักยภาพของพื้นที่
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะที่ที่เรามาที่นี่ก็คือที่ปากพยูน ซึ่งพี่น้องเนี่ยมีอาชีพดั้งเดิมก็คือเรื่องของการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน
อืมครับผม
เราก็จะต้องเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการ อ่า เรื่องของฐานรากของ ของพี่น้องเลยก็คือเรื่องของทรัพยากรที่มันอุดมสมบูรณ์
ครับ อืม
แล้วก็ทำไงให้มีการฟื้นฟูทรัพยากร แล้วก็เชื่อมโยงมาที่เศรษฐกิจฐานราก เรื่องของการฟื้นฟูอาชีพ เรื่องของการสร้างรายได้
ครับ
เพราะนี้ก็คือประเด็นหลักที่เวลาเราทำงานเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการเชื่อมโยง เรื่องวิถีวัฒนธรรม
อืม
เรื่องของ อ่า ศักยภาพของทรัพยากรที่มีอยู่เป็นฐานนะคะ
ครับผมและในการเอ่อเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรเราจะทำให้ทราบไหมครับว่าเอ่อพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเรานะครับมีปัญหาด้านไหนมากที่สุดอะครับ
คือถ้าเรามองว่าตรง ตรงนี้ที่ เอ่อ ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูนซึ่งมีศักยภาพทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ อืม
แต่ด้วย ด้วยเขาเรียกว่า pain point ของที่นี่ก็คือเรื่องของความไกลจากพื้นที่ข้างนอกกว่าจะเดินทางเข้ามา
อืมครับผม
แล้วก็กับพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยบางทีก็อยากจะกินกุ้งอยากจะกินอาหารทะเลสดๆซึ่งจริงๆแล้วก็คือมีอาหารทะเลสดๆ
อืม อา ครับ
แต่ด้วยความที่เวลาพี่น้องประมงพื้นบ้านเนี่ยเวลาจับสัตว์น้ำขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะต้องออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อรักษาความสดนะคะเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง
ต้องรีบอาต้องรีบต้องรีบปล่อยออกไปนะครับผม
ใช่ก็เลยจำเป็นจะต้องขายกับพ่อค้าคนกลางบ้างทีนี้
อืมที่มารับไป
ใช่อันนี้วันนี้ก็คือกลุ่มที่นี่ก็เลยคิดว่าทำยังไงให้กลุ่มมีสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะรวบรวมผลผลิตของพี่น้องประมงพื้นบ้านที่ออกไปจับปลาแล้วก็มีการรวบรวมเพื่อที่จะสร้างให้กลุ่มเข้มแข็งกลุ่มที่นี่ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำยังไงดีให้กลุ่มสามารถที่จะรวบรวมผลผลิตเอง
อืม ครับ อืมครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็เก็บรักษาผลผลิตเองแล้วก็สามารถที่จะป้อนสู่ผู้บริโภคหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามา
อืมส่งตรงถึงผู้บริโภคให้ได้เลย
อันนี้ค่ะ ใช่ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะครับ เป็นการต่อยอดนะครับในเรื่องของการทำประมง แล้วก็ไปต่อด้วยเรื่องของท่องเที่ยวได้ด้วย เป็นการพัฒนาอาชีพของตัวเองไป
ท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อเพื่อให้เกิดเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มคือแทนที่แบบจับมาขายไปแต่นี่ก็คือพี่น้องสามารถที่จะพัฒนาทักษะของตัวเองเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการ
อืม ครับผม
ด้วยในขณะเดียวกันค่ะอันนี้คือเป็นเป็นประเด็นสำคัญที่เราคิดว่าถ้าพี่น้องประมงพื้นบ้านจะอยู่ได้ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเรื่องของการทำเรื่องของงานอนุรักษ์
อืม ครับ ครับ
เพื่อรักษาเรื่องของทรัพยากรต่อมาก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากการรวบรวมกลุ่มการพัฒนากลุ่มให้องค์กรเข้มแข็งกับสุดท้ายก็คือการทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องได้พัฒนาเรื่องของการเชื่อมโยงไปสู่การตลาดเพราะนี่คือแหล่งของรายได้ที่จะทำให้พี่น้องสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
อืม ครับ อือฮึ ครับ แล้วทาง ทางเราได้สนับสนุน เอ่อ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างนะครับ?
ค่ะคือทางกลุ่มที่นี่จะเป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านชื่อกลุ่มวัยคิดวัยธรรมนะคะกลุ่มวัยคิดวัยธรรมก็กลุ่มก็ตั้งตั้งชื่อกลุ่มก็คือวัยคิดก็คือถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องคิดเรื่องของตัวเอง
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ลงมือทำด้วยมือของตัวเอง
อืม ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว ทำด้วย
ใช่แล้วก็ทำด้วยแล้วก็เลยคิดว่ากลุ่มตรงนี้ก็คือได้รับการสนับสนุนเรื่องของเงินอุดหนุนให้เปล่าเรื่องของการสร้างกลุ่มองค์กร
ครับ ครับ
ให้เข้มแข็ง
อือฮึ
แล้วก็ก้าวมาในเรื่องของการสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อฟื้นฟูอาชีพนะคะ
ครับ อือฮึ
อันนี้กลุ่มนี้ก็ได้รับการฟื้นฟูอาชีพเพื่อการรวบรวมผลผลิตตามเจตนาของเขา
ครับ
แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการตลาดการที่จะเชื่อมโยงไปถึงตลาดทั้งตลาดในพื้นที่แล้วก็ตลาดบนนะคะอันนี้ก็คือ
อืม ครับผม
คือเป้าหมายที่ทางกลุ่มวางไว้แล้วก็กองทุนฟื้นฟูก็เห็นว่าตรงนี้เป็นโอกาสดีที่พี่น้องสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นแนวทางในการลดลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่พี่น้องรากหญ้าได้เข้าเข้ามาที่แหล่งทุนที่ไม่มีดอกเบี้ย
อืมครับ อืม
แล้วก็สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ
ครับ แล้วที่นี่นะครับมีปัญหาด้านหนี้สินบ้างไหมครับ?
ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินก็คือที่ผ่านมาก็คือเราเอ่อทราบกันดีว่าประมงพื้นบ้านเนื่องจากว่าด้วยด้วยจุดอ่อนที่พอจับปลามาแล้วก็ต้องขาย
ครับผม
อันนี้คือจุดอ่อนเพราะฉะนั้นพอขายเนี่ยพ่อค้าคนกลางก็สามารถที่จะแยกไซส์คัดไซส์
ครับ อืม
ตั้งราคาอะไรยังไงก็ได้โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าตลาดบนหรือว่าตลาดข้างนอกเนี่ยราคาเท่าไหร่
อืม อืม ตลาดที่เขาขายกันแบบว่าถึงผู้บริโภคเขาขายกันอยู่เท่าไรครับผม
ใช่ราคาเท่าไหร่ก็จำเป็นจะต้องขายเพราะฉะนั้นเนี่ยและบางครั้งก็คือเอ่อ
อืม
เขาเรียกว่ารายได้หรือว่าราคาเนี่ยมันเราไม่รู้เราก็จำเป็นจะต้องขาย
ครับ อืม อืม
แล้วก็บางครั้งราคามันไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการอ่าเกิดพายุมาเกิดลมมรสุมมา
ต้องการ ครับ อืมเรามีความเสี่ยงด้วย
เราก็มีความเสี่ยงแล้วก็ก็จะเป็นจะต้องมีการยืมยืมในที่นี้ก็คืออาจจะยืมหนี้นอกระบบยืมเถ้าแก่แพปลา
ครับ อืม อืม ครับผม
ก็มันก็เชื่อมโยงมาจนถึงวันนี้เลยก็บางรายก็จนถึงวันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะแบบเอาเดี๋ยวไปยืมน้ำมันมาบ้าง
อืม อืม อือฮึครับ
อ่าอันนี้น้ำมันก็เป็นประเด็นสำคัญของประมงพื้นบ้าน
อาครับผม
อ่ายืมน้ำมัน
มันก็เป็น จริง ๆ เป็นจำนวนเงินแหละ อย่างงี้นะครับ
ใช่แล้วก็เอาได้กุ้งมา
อืม
ห้าตัวเอากิโลละแปดร้อยสมมุติเอาก็หักค่าน้ำมันไป
ครับ ไปแลกกับน้ำมันไป
อ่ะเครื่องมือประมงพื้นบ้านบางครั้งมันใช้ได้แค่ไม่กี่น้ำไม่กี่วันอ้าวถูกพายุถูกลม
ครับ อืม พังแล้ว อืม ครับ
มันก็พังไปก็จะต้องเปลี่ยนเครื่องมือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่เอ่อทำไงให้พี่น้องได้สามารถยืนด้วยลำแข้งแล้วก็แก้ปัญหาการฟื้นฟูอาชีพก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้เขามีรายได้รายได้ตัวนี้ก็จะไปปลดแอกเขาจากหนี้สินที่เขามีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นการทำอาชีพเกษตรกรของเรานะครับ ให้เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงแข็งแรง สามารถพึ่งพาตนเองได้ อย่างงี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หยาครับ แล้วกลุ่มเกษตรกรสมาชิกของเรานะครับ มีโดยประมาณแล้วมีกี่กลุ่ม หรือว่ามีกี่คนน่ะครับ?
ตอนนี้ของพัทลุงเองเนี่ยเราก็มีพี่น้ององค์กรเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์กรนะคะพี่น้องสมาชิกก็
อืมครับผม
แปดหมื่น กว่าคนนะคะอันนี้ก็คือเป็นฐานของพี่น้องสมาชิกแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือพี่น้องสมาชิกเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการของกองทุนฟื้นฟูทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพแล้วก็เรื่องของงานจัดการหนี้ในส่วนของการฟื้นฟูอาชีพนี่เราได้พัฒนาพี่น้องให้เข้าสู่กระบวนการนี่อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าองค์กรนะคะแล้วก็พี่น้องสมาชิกตอนนี้ที่เป็นทำในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพด้วยงบกู้ยืมเนี่ยก็อีกประมาณสี่สิบกว่าองค์กรนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องมีการติดตามประเมินผลแล้วก็สนับสนุนทั้งในเรื่องของการสร้างองค์กรให้เข้มแข็งทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพทั้งในเรื่องของการประสานภาคีความร่วมมือต่างๆ
อืม อืม ครับ อืมครับผม
ทีนี้ในส่วนของงานจัดการหนี้เองเนี่ยเราก็มีพี่น้องที่มีความเดือดร้อนเรื่องของหนี้สินมีพี่น้องที่มาขึ้นทะเบียนหนี้
ครับ
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่ารายนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็พี่น้องที่เข้าถึงแหล่งทุนแล้วก็เราได้จัดการหนี้ไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่ารายนะถึงสองร้อยยี่สิบรายงบประมาณก็รวมอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านกว่าบาทอันนี้คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะเพราะก็จะมีพี่น้องที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็
อืมครับผม ครับ อืม ครับ
เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการบังคับคดีการขายทอดตลาดอันนี้ก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปยื่นมือในการช่วยเหลือแล้วก็เพื่อ
อืม
สร้างเจตนารมณ์ที่ร่วมกันก็คือเรื่องของการรักษาที่ดินของพี่น้องเกษตรกรนะซึ่งบางรายก็อาจจะเป็นแปลงสุดท้ายของเขา
อืม ครับ อืม ครับผม
ก็อันนี้ก็จะเป็น แนวทางในการที่จะให้พี่น้องได้เข้าถึงแหล่งทุนของรัฐ
อืมก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมีความหวังมีกำลังใจในการประกอบอาชีพของตนเองนะครับผมโอ้สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับในการดูแลในหลาย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ๆ ด้านนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับพี่หยาอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ชมรายการอยู่หรือว่าพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเราหน่อยไหมครับ
ค่ะคือในส่วนของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะคะเราทำงานอยู่สองด้านสองภารกิจนะคะก็คือภารกิจทั้งในเรื่องของงานฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพแล้วก็เรื่องของงานจัดการหนี้ของพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับคานงัด จะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาแต่ทั้งสองทางเนี่ยคือเพื่อที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้สามารถที่จะรวมกลุ่มในการพึ่งตนเองแล้วก็ปลดแอกตัวเองจากเรื่องราวในอดีตเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องของการไร้ที่ดินทำกินเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งที่พี่น้องจะเข้าถึงแหล่งทุนของภาครัฐที่ไม่มีดอกเบี้ยทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพและก็ทั้งเรื่องของการจัดการหนี้สินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากพี่น้องว่าถ้าใครที่ดูรายการนี้อยู่นะคะก็ มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพเราเป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานเล็กๆที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องเกษตรกรเข้าไปหาเราได้นะคะทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ครับ โอ้วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่หยามากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็ มาดูกุ้ง แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกุ้งฝอยครับเป็นกุ้งฝอยที่ถ้าใครได้เห็นนะครับต้องร้องอู้หูเลยทีเดียวครับเพราะพวกเราอู้หูกันมาแล้ว คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาร่วมพูดคุยกับประธานกลุ่มเกษตรกรวัยคิดวัยทำครับนั่นก็คือพี่ประสานอมราพิทักษ์นั่นเองครับ
ครับสวัสดีครับต้อนรับครับครับ
อ้าวสวัสดีครับ เอ้านี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ครับนี่ผมจะเอากำลังเอากุ้งมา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 ปล่อยไว้ในนี้ครับนะครับ
นี่คือนี่คือบ่อพักของเราเลยใช่ไหมครับผม
อ่านี่ที่บ่อบ่อบ่อครับ อ่าครับบ่อที่เช่น
นี่ถือว่าตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ
อัน้นี้ใหญ่สุดแล้วครับตัวใหญ่สุดแล้ว
นี่ตัวใหญ่เลยนะ อุ้ย
ครับ ผมจะผมจะปล่อยลงไป
ว้าวโอ้โห
ครับต้องประคับประคองจากเรือ
ครับ
ต้องใส่น้ำต้องต้องทะนุถนอมอย่างดี
อืม
ครับกว่าจะไอ้เป็นมาเป็นๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถือว่าลำบาก
มีพ่อค้าคนกลางมารับไปด้วยไหมครับ
รับด้วยครับแปดโมงนี้มันก็หมดแล้วทั้ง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 เกาะเลย
อืม เอ้าทำไมของในกลุ่มของเรายังมีอยู่ล่ะครับ
เพราะเพราะเรามีความคิดว่าเราเราจะให้นักคนที่เข้ามากินตอนเย็นได้กลางคืนได้สั่งได้อย่างเงี้ย
อืม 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 ก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราแบบนี้นะครับก็จะได้มีโอกาสได้
จะได้คุณเป็นไป ครับ ครับ
มาช็อปกุ้งซื้อกุ้งเป็นๆแบบนี้ไปทำรับประทานกัน
ใช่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 ครับผมกำลังภูมิใจขอบคุณทาง กองทุนฟื้นฟูที่ผมมีโอกาสวันนี้
ครับผม อืม
มีโอกาสที่จะได้เอาเงินตรงนั้นมามามาประกอบ
อืม
นะครับมาประกอบได้มีมีกลุ่มประมาณสามสิบกว่าคน
ครับ
ที่ที่ร่วมกันทำ
ครับ
ทำการประมงแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอากุ้งไว้อย่างนี้ได้
อืม
ถ้าเราไม่มีเงินตัวตัวที่จะจัดซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราโชคดีที่จะเราได้การสนับสนุนจากกองกองทุนฟื้นฟู
คุณไพศาลครับ อยากรู้ว่าความเป็นมานะครับของกลุ่มของเราเนี่ยเป็นเป็นมายังไงครับ
ตำบลเกาะหมากเราเนี่ยทำการประมงแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เพราะบ้านส่วนใหญ่นี่ก็อยู่ริมทะเลกันทั้งนั้นเลยนะครับผม
อืม ริมทะเลทั้งหมดเลยครับแล้วก็อาชีพนี้เป็นอาชีพหลักของ
อืม
ตำบลเกาะหมากถึงว่าจะทำการประมงแต่ว่าคนกลางก็มามาเอาไปแล้วก็ไม่ ไม่ทิ้งไว้ให้ให้ชุมชนเนี้ยได้กินเลยเลยมีความคิดมีความคิดว่า ถ้าถ้าถามว่าความคิดเนี้ยมีมีมีมานานหลายปีครับเพราะว่าไม่มีโอกาสในในเรื่องเรื่องของ
อืม
จะรวมกันในในการลงทุนได้เพราะว่าเป็นชุมชน
อืม เราก็ต้องใช้เงินทุนเนี่ยนะครับผม
ที่ที่ลำบาก ครับผมครับครับ
อืม แล้วเรารู้จักนะครับกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ยังไงครับ
การการรู้จักเพราะว่าผมเนี่ยไปจดทะเบียน กลุ่มแรกก็กลุ่มกวดหินดักดินเลนะครับกลุ่มกวดหินที่มีรถนำติดล้อทำการท่องเที่ยว
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไปรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านประเภทนี้กับ
ครับ
แล้วก็มี น้าแววเขาเคยเคยอยู่
อ๋อ
นะครับแล้วก็แนะนำว่า
ครับ
ลองลองเข้าไปไปลองไปจดทะเบียนกลุ่มนี้ดูก็ได้ทำเรื่องขอโครงการขอประมาณมา มามาตามที่ ความตั้งใจของกลุ่มที่เราพูดถึงกัน
ครับ แล้วโครงการของเราคือโครงการอะไรครับตอนนั้น
ครับ ก็ก็เป็นโครงการใช้ใช้กลุ่ม วัยคิดวัยทำ
อา
ช่วงช่วงนั้นมันเป็นกำลังเหมาะพอดีเพราะเด็กๆวัยวัยรุ่นร่วมอยู่ด้วยเพราะว่าเรา
อ๋อ
เราทำงาน อยู่สาม สามสามกลุ่มลักษณะก็คือมีตลาดของนักของกลุ่มเอง
ครับ
นะครับและการท่องเที่ยวเองแล้วก็เราคิดสร้างสถานที่การเที่ยวต่างๆ
อืม อ๋อ เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมาเอง
พี่ประสานครับในกลุ่มของเรานี้เราเราได้งบอะไรมานะครับจากกองทุน
ครับ ครับ ก็จากกองทุนก็กู้ยืมครับสามแสนบาท
อ๋อเป็นงบกู้ยืม
ครับอัน
สามแสนบาทเราไปเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ
ครับครับ ก็เอามาทำก็สร้าง อุปกรณ์สร้างโรงเรือน
อืม สร้างโรงเรือน
ก็ อุปกรณ์การออกออกบูธต่างๆมันจะมีทุกอย่างทุกอย่างที่เราเราต้องต้องใช้สอยต้องใช้ครับ
ครับผม อืม ต้องการต้องใช้ เอ่อ ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การที่จะพาไปในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในที่ต่างๆด้วยใช่ไหมครับผม
ครับ ครับใช่ ครับครับครับ ครับ
แล้วในจากผลกำไรนะครับจาก สามแสน ที่เราได้รับมาเนี่ยมันมีการเพิ่มพูนเป็นยังไงบ้างครับ
การการเพิ่มพูนครับกลุ่มก็เรา เหมือนเหมือนไปขายออกออกบูธอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สมมติว่าเราลง ยอดทุนลงไป แสนเราจะกลับได้มาไม่น้อยกว่าห้าหมื่นบาทแล้วก็กลุ่มเราเราก็รู้สึกว่ามันมันมีความพร้อมมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราได้ได้มามาพบกันกันอยู่ประจำ
อา
เราได้ได้ลงมือทำไป
มีความเข้าใจ มีความสามัคคีในกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอ๋อ
ครับครับครับ ครับ ครับ
ก็ดูมีการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วกุ้งที่ผมเห็นเมื่อสักครู่เขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะครับผม?
ก็เป็นกุ้งก้ามกรามสามน้ำสามน้ำก็หมายถึงก็ทะเลเราเนี่ย
อืม
รับน้ำสามส่วน
อ
ส่วนืแรกก็น้ำมาจากเขาบรรทัด
ม
จากที่สูงนะเป็นน้ำฝน
อา หนึ่ง หนึ่งน้ำน้ำแรก
อ่าลงมาลงมาลงมา
อืม
ลงมามาเป็นเป็นน้ำจืด
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งเราเรามีทะเลฝั่งฝั่งทะเลหลวง
อืม
แล้วก็มันจะมีพวกคลองพวกอะไรเนี้ยเวลาถึงฤดูของเขาเขาก็จะหนุนขึ้นมาพอหนุนมาก็จะเป็นน้ำเค็ม
ครับ อืม อืม อืม
พอเป็นน้ำเค็มน้ำฝนตัวเนี้ยมันจะผสมกันที่ว่ากร่อยให้เป็นกร่อยให้เป็นเป็นสามน้ำ
อา เออ
ทำให้กุ้งเนื้อเนื้อมันนิ่ม
ครับผม
เออมันจะต่างจากที่อื่น
นี่
ครับครับครับ
ที่บอกว่ามีชื่อว่ากุ้งสามน้ำนี่มันไม่ธรรมดานะ
อ่าใช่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 ครับ
มันไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียว
ไม่ไม่ครับปกติไม่ต้องเติมปรุงอะไรได้ย่างอย่างเดียวมันก็อร่อยอยู่แล้วครับ
อืม โอ้ แล้วขั้นตอนเดี๋ยวขั้นตอนจริง
ไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะ
ๆ เวลาเรา เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ กว่าเราจะได้กุ้งสามน้ำแบบนี้มา?
อืมขั้นตอนก็ชาวประมง
ครับ
อ่าชาวประมงเขาก็มีอวน
อืมอา
ในในชุมชนเขาจะมีสวยร้าน
อืมคืออะไรครับ
สวยร้าน
สวยร้าน?
สวยร้านหมายหมายถึงกับเหมือนเหมือนกับเรามีที่ดินเนี่ย
อ๋
ต้องมีอ่าโฉนดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี
อ อืมๆ มีที่เป็นของตัวเองที่ที่เราเขาจับจองกันไว้เป็นของใครของใครนะครับผมดูแลกันไป
อ่าเนื้อเนื้อเป็นของตัวเองแต่ละแต่ละส่วน อ่าครับทางทางประมงเขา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 จัดไว้แต่บรรพบุรุษของเราเนาะครับแล้วก็ต่อต่อกันมา
ครับผม อืม
ครับแล้วก็อ่าเขาจะไปทำในที่เขาที่จะเป็นอ่าช่องร้านช่องร้านอะไรเนี้ยครับ
อืม อา
แล้วก็มันจะเป็นฤดูถ้าฤดูกาลจริงๆครับกุ้งแต่ละคนเนี่ยออกไปแต่ละครั้งนะ
อืม
กลับมาได้สามพันถึงเจ็ดพัน
โอ้โฮนะครับผม
ต่อบาทแต่ละคนเนี่ยครับ
ก็คือเราไปเลยไปแล้วก็ไปเอา
ครับ
เอ่อ ไปดูในรอกที่เราได้ดักจับไว้ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
อืม
ตาม
นี่ อ่าวันนี้เอาเอาวันนี้ดีเลยวันวันนี้ที่ว่ากุ้งที่ขึ้นมาปกติมันมันมันใกล้จะจะ
อืม ครับ
เขาเขาเรียกว่าเวลาช่วงเดือนของมันมันใกล้จะหมดเพราะว่า
ครับ อ๋อใกล้จะหมดแล้ว นี่ขนาดใกล้จะหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เราเห็นเพียบเลยอ๋อ
อ่ะมันใกล้ใกล้จะหมดใกล้ใกล้จะหมดครับเพราะว่าเนี่ยกลุ่มนี้มันจะเก็บเก็บกุ้งเข้ามาได้เยอะเพราะว่าเรามีกลุ่มเราไม่ไม่มัวขาย
อืม อา
เราได้ได้ทั้งหมดแล้วก็เอามาไว้เอามารวมกัน
พี่ประสานครับ อื้อฮือ ผมได้ยินแบบนี้ เห็นแบบนี้แล้ว <tsk> อยากจะรู้นะครับว่ากุ้งสามน้ำของเราเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ?
ก็แปรรูปครับแปรรูปก็บรรจุกล่องแล้วก็ส่งนะครับให้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่เราได้ที่สั่งนะครับก็มี
ครับผม
อยู่ประมาณ สามสี่อย่างนะครับเป็นเป็นกุ้งแปรแปรรูปได้เยอะนะครับแกงส้มก็ได้
อืม อุ๊ย แปรยุ โอ้โฮ
ต้มยำก็ได้
อะฮะ
นะครับแล้วก็บรรจุกล่องที่ว่า ย่าง สดๆแห้งๆก็ได้
แหม ฟังเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูวิธีการทำ
พอแล้ว พอแล้วครับผม ผมอยากเห็นแล้ว พาไปดูหน่อย
ครับครับเอาไปเลยครับครับ
อ้าว งั้นไปดูกันเลยครับผม โอ้โฮ
ไปเลยครับ
แหม เสียงท้องร้องเลยทีเดียว เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
นี่ก็ กุ้งต้มผึ้งบ้านเรา
กุ้งต้มน้ำผึ้งโอ
น้ำผึ้งครับครั้บ
ว้าวจะเป็นแบบว่ารู้เลยว่าออกแนวหวานๆเลยนะครับเพราะว่าเรานี่มีการต้มแบบนี้
ครับครับ
ผมหักอย่างนี้เลยนะโอ้ยดูสิครับ ดูสิครับ
ไม่ไม่มีพิษอะไร <laughs> อร่อยซะด้วยมันกรอบ
เออ
อืม
อร่อยจริงด้วยครับ
อ่า
มันกรอบๆอ่ะ ถ้าเราไม่แกะก็ได้นะ
อ่าได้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 ครับ
ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับอืมดูเมนูต่อไปกันดีกว่าครับ เมนูต่อไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเขามีชื่อว่า
ครับ มีชื่อก็กุ้งอบกุ้งหวาน
กุ้งอบนมข้นหวาน
ครับครับครับ
เป็นเมนูใหม่ของเราด้วยใช่ไหมครับผม
เป็นเมนูใหม่ๆครับครับ
นี่ผมสามารถแกะได้เลยไหมครับ
แกะได้เดี๋ยวร้อน
โอ้โหสุดยอดทุกเมนูเลยนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายเมนูเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแบบนี้สนใจนะครับอยากจะมาที่กลุ่มของเราสามารถติดต่อกันได้ยังไงบ้างครับพี่ประสานครับ
ครับครับ ก็ติดต่อก็ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นหลักก็ ศูนย์แปดห้า
ครับ
ห้าศูนย์หกสองเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
ครับแล้วก็เบอร์ที่จะติดต่อได้ แล้วก็มีกลุ่มนี้ก็มีที่ที่พักที่เที่ยวที่นอน
ครับ
ครับมีมีพักที่นอนแล้วกินนี่ก็ มาแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะสั่งว่าจะเอา
อืม
เมนูแบบไหน
ครับผม
เพราะว่ามันเรามีมีพวกปลาเข้ามาด้วยในทะเลสาบเนี้ยมีปลา
อืม
ดุกทะเลครับดุกทะเลพวกปลากดพวกพวกปลาต่างๆเยอะนะครับแต่ว่าใน
ครับ อืม ครับ
ในในส่วนของโบชัวผมที่ที่นั่นเข้าไปก็ก็มีตัวหลักๆนะครับอย่างมีปลาเส้นปลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ครับจะมีกุ้ง ต้มน้ำผึ้งแล้วก็ต้มยำพวก
อืม ครับ
ย่างอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากกลุ่มนี้ครับ
อืม
จะเน้นไปที่ ออกออกงานมากกว่า นะครับแต่ว่าเรา
อืม
อาจจะทำตรงนี้ตั้งรับตรงนี้อาจจะต้องติดต่อเข้ามาก่อนนะครับล่วงหน้าเข้ามาก่อนนะครับจะได้อย่างนี้ครับ
อ่า ครับผม ก็ถ้าสนใจกันยังไงนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อนได้นะทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวนะ
ครับครับ อ่าครับครับเข้ามาก่อน ครับ ครับใช่
ในเรื่องของกุ้งสามน้ำหรือว่าเมนูต่างๆนั่นเองนะครับกับกลุ่มเกษตรกรวัยคิดวัยทำนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ประสานมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับครับครับ
กลุ่มเกษตรกรวัยคิดวัยทำ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ และวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับในทุกๆวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กับรายการเกษตรสมัยสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ